เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า League of Hou Yi ครับผม หรือมีอีกชื่อนึงว่าเทพยอนฮะ ก็วันนี้ทุน 5,000 นั้นเพื่อนนะครับ กับเบ็ด150 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่อยู่ในค่ายของ PG นะครับ รู้สึกว่าเกมนี้ตัวแพงสุดจะเป็นตัวยอนยิงธนูนะเพื่อนนะ ลองมาก็จะเป็นรูปธนูแล้วก็วายแล้วก็ ต่ำสุดก็น่าจะเป็นเจเพื่อน ก็ไม่มีวี่แววเลย เหลือ 3,500 แล้วจากคน 5,000 ก็เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะ รู้สึกว่ามันจะเป็น free spin ที่ต้องเข้าเองกันเพื่อน scatter 3ตัวขึ้นไป รู้สึกว่า free spin จะ10เกมนะเพื่อน รู้สึกว่าจะ10เกม ก็ยังไม่มีอะไรหวือหวา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เหลือ 3,000 แล้วอะไรเนี่ย กินอย่างเดียวเลย จ่ายหน่อยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อย แล้วก็เพื่อนๆนะ ถ้าอยากจะตาม เกมนี้นะ อยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ ก็ไปตามกันได้นะเพื่อนนะ ก็ยังไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เหลือ 1,700 เลย เฮ้ย เอาหน่อยวะ กินอย่างเดียวเลย 300 ตัวมือนี่ก็แพงกันนะ รูปมือนี่ก็แพงกันนะ รางวัลก้อนโตมา เหลือ 150 ไม่มีเลย โอ้โห scatter ก็ไม่มา ยอนเล่นกูซะแล้วมั้งเนี่ยยอนเทพยอน เอาหน่อย โอ้โห เกินไป ใจคอมันจะกินอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอ้โห อย่างชอบเลย โอ้ เอ้ย ไม่เอานะ โอ้โห แดกกูเป็นร้อยจ่ายที40เฮ้ย อีกตัวเดียวมา มาแล้วนะ ไอ้เหี้ย10หมุนนะเพื่อนนะฟรีเกมเลยนะสำหรับเกมเทพยอนนะ อ๋อจะไล่คูณไปเรื่อยๆอ๋อ เอ้ยฟรีเกลือ เอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเกินไป คูณ6แล้ว จ่ายกูหน่อย เอาใจกินเนี่ยเหลืออีก3หมุนเอง อะไรมาวะ อ๋อ750โอเคเค4ตัว อ๋อมันคูณ7ไง คูณ9เอ้ย เอาเรื่องอยู่ ต้องงี้ดิวะ เพื่อนนะสำหรับใครที่อยากตามเกมนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ฝากกดไว้ให้ด้านล่างนะไปหาตามมันเองได้นะ อีก 10,250 มันต้องงี้ดิวะไอ้ห่า คิดว่าจะโม้ยแล้วนะเพื่อนนะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อ อย่านิ่งดิวะ โอ้ไม่เหวอไม่หวาไม่เหวอเลย เฮ้ยโอ้โห scatter แค่ตัวเดียวเอง คิวมา1ตัว คิว5ตัว ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะมาอีก5ตัว มันจะจ่ายเปล่าวะเนี่ย เอาหน่อย โอ้โห มาอีกแล้วนะเพื่อนนะ แตกนอกก็มา มาอีก โอเคได้อยู่ ค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อย โอ้ยังไง โอ้ มาเกมหาย3เกม โอเคเอาเรื่อง อีก500เอาอีกแล้วโอ้ทำไมไม่เป็น4ตัววะ free spin มึงไหมกูรอบเดียวจริงๆเนี่ยนะ โอ้โห มาอีกแล้วนะ1,000ทำไมไม่มาตอนอยู่ใน free game วะตัวใจหนักไอตัวยิงธนูตัวรูปพี่ยอนอะ โอ้โหไม่ลงมาวะ4ตัวไอ้4ตัว เอ้ย โอ้โห เฮ้ย เอ้ย5ตัวเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหอีก 2,000 ก็ยังชั่วนะ โอ้โหคิดว่าสเกลือแล้วคิดว่าจะโมยแล้วรอบนี้ เฮ้ย อีกตัวเดียว scatter อีกตัวเดียวโถ่เอ้ย อีกตัวเดียวก็ไม่ได้นะ เมื่อกี้นี้นะโหเมื่อกี้นี่เต็มๆเลยนะ free game เข้า มาเกมนึงนี่ไปอีก 3-4 เกมนี่ก็จะมานะ มันก็ เฮ้ย ไม่หือไม่อือเลย เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็มเลยเพื่อนๆนะ มาอีกแล้ว ได้อยู่ เอ้ย เค มี 2,500 นะ ก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ย โอ้ เบาไปหน่อย มีวายลงมาแต่ไม่ได้ใช้นะ แย่แย่ หรือมันเป็นที่เพราะเบ็ดวะ มันต้องวายดิ เงียบสนิท มันมาหมุนหนึ่งก็ ไปอีก 3-4 หมุนก็จะมานะ มาก็จ่ายเบานะ แต่ก็ยังถือว่าเกมที่ดีนะผมยังได้อยู่ อีกตัวเดียว โอ้โห แม่งใจดำจัด เนี่ยมาโผล่รอบนี้ scatter เอ้ย มาแล้วว่ะ มาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า ยังไง เอ้ย มาจริงๆนะ ไป โดดมารอบนี้มึงต้องจ่ายกูแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเกลือสิ อย่าทำอย่างนั้น มันไม่น่ารักเลย อย่าทำอย่างนั้น อีก6หมุน มึงต้องจ่ายกู400เนี่ยนะ คิงมา5ตัว โอเค 2,000 โอเค เอ้ย อย่านิ่ง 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 อีก3หมุน อีก3หมุน อย่านิ่ง เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห เหี้ย อีก1,000โอเค ไม่ได้ เหมือนจะแย่นะ เพื่อนนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะตามเกมนี้นะ อยากจะเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างเลยนะ โอ้ เฮ้ย มา จะมาติดอีกหรือเปล่า โอ้โห เอ้ย อะไรวะเนี่ย มาให้กูลุ้น เอ้ย เร็ว ลงมา ไอ้เหี้ยรอบนี้มึงจ่ายกูหนักๆแล้วล่ะ พี่เคมเบิลติด2ตานะเพื่อน ดูไม่จะจ่ายหรือเปล่านะ โอ้โห เอาอีก7หมุน โอ้ยวายมาไม่คู่เลยวายไม่เสียฟรี ไปอยู่ฝั่งโน้นอีก พี่ยอนเราแม่งยิงไม่แม่นเลยเวน เปิดอันตียังเนี่ย ใส่จะฟรีเกลือเพื่อนนะ โอ้โห ฟรีเกลือว่ะเพื่อนรอบนี้ ไม่ได้เรื่อง ฟรีเกลือเพื่อน600น้ำตาจะไหล ก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนนะ เพราะว่าทุน 5,000 นะ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่รับได้รับได้ แต่มันน้อยเกินนะ แตกนอกเฉยทำไมไม่มาในฟรีเกมคูณยังสูง โอ้โห scatter อีกตัวขาดไป โอ้ยวายไม่ได้ใช้ไม่เรื่องเลย มันแตกนอกนั้นเพื่อนนะถ้ามาในฟรีเกมไม่รู้เรื่องเลยนะมือ5ตัวเนี่ย เอา เฮ้ย อะไรวะน่ะ อ๋อโอเค โอ้ย <laughs> พี่ยอนเรา เอ้ยโอ้วายมาอีกตัวไม่ได้ใช้ด้านหลัง อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ